ดูงานกับดูบ้านวันนี้จะพาทุกคนมาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นทรงกล่อง เรียบง่ายมีสไตล์แต่หรูหราหลังนี้ของคุณเอิร์ธคุณเจกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชม detail ในบ้านพร้อมๆกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ดูภายนอกนะคะอาจจะดูเล็กค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันครบมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยสามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น และหนึ่งห้องครัวค่ะ โดยโจทย์นะคะก็คือที่เราได้รับมาจากเจ้าของบ้านเนี่ยคือเจ้าของบ้านต้องการบ้านสไตล์โมเดิร์นที่สำคัญเนี่ยต้องมีพื้นที่ให้กับลูกๆในอนาคตค่ะ เราจึงดีไซน์บ้านหลังนี้นะคะ ให้ออกมาเป็นสไตล์โมเดิร์นทรงกล่องค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีพื้นที่อเนกประสงค์เช่นสวนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับเป็นสวนได้ค่ะ แล้วก็ยังมีห้องอเนกประสงค์ส่วนตัวที่สามารถเปลี่ยนเป็นห้องอ่านหนังสือหรือว่าห้องของเล่นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยยังดีไซน์ให้มีความกว้างและโปร่งโล่งด้วยค่ะ โดยเราดีไซน์ช่องเปิดขนาดใหญ่นะคะ ให้สามารถรับแสงแล้วก็ลมได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยโทนสีของบ้านหลังนี้เนี่ยยังใช้โทนสีขาวด้วย ซึ่งช่วยให้บ้านเนี่ยดูสว่างขึ้นค่ะ มาเริ่มที่หน้าบ้านกันค่ะ อย่างที่เห็นค่ะว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นก็จะมีดีไซน์เป็นทรงสี่เหลี่ยม ดูทันสมัย แต่สวยงามเรียบง่ายด้วยสีขาว หน้าบ้านหลังนี้ทำพื้นที่จอดรถไว้ ซึ่งดีไซน์หลังคาให้เข้ากับตัวบ้านไว้ด้วยค่ะ ทำให้ส่วนนี้ดู smooth ไม่ขัดสายตา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านพร้อมๆกันเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านจะสามารถเห็นวิวหลังบ้านได้แบบเต็มตาเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เจ้าของตั้งใจเลือกสร้างในพื้นที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ทำให้มองวิวสวนสวยฮิวใจแบบนี้ได้ทุกวันเลยค่ะ มาชมด้านซ้ายของตัวบ้านกันค่ะ ซึ่งโซนนี้จะแบ่งออกเป็นสามส่วน คือส่วนของห้องนั่งเล่น ส่วนของห้องครัว และส่วนของห้องน้ำค่ะ มาเริ่มที่มุมห้องนั่งเล่นกันค่ะ จะสังเกตได้ว่าติดตั้งประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ไว้ด้วย เป็นการดีไซน์เพื่อให้ห้องดูกว้างขึ้น ไม่ถูกจำกัดมุมสายตา และสามารถเดินออกไปยังส่วนข้างบ้านจากประตูนี้ได้เลยค่ะ ด้านข้างของห้องนั่งเล่น ส่วนนี้จะเป็นส่วนของครัวค่ะ โดยจะมีเคาน์เตอร์ครัวเป็นครัวฝรั่งอยู่ตรงนี้ สามารถเตรียมอาหารแล้วก็ทำอาหารได้จากตรงนี้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ส่วนนี้ค่ะจะเป็นโซนซักล้างนะคะ สามารถเปิดประตูแล้วก็ใช้งานโซนซักล้างได้เลยค่ะ ถัดจากโซนซักล้างนะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านค่ะ โดยดีไซน์ข้างในเนี่ยจะดีไซน์ด้วยโทนสีดำเข้ม ดูเข้ากับสไตล์โมเดิร์นสุดๆค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นโซนรับประทานอาหารของบ้านค่ะ โดยโซนนี้นะคะถูกออกแบบให้มีอากาศถ่ายเทตลอดทั้งวันค่ะ เราออกแบบให้มีกระจกบานใหญ่เป็นกระจกบานเฟียมและกระจกบานฟิกค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้อากาศถ่ายเทตลอดทั้งวันบ้านไม่ร้อนด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเปิดกระจกบานเฟียมนี้จะสามารถออกมายัง terrace หรือชานระเบียงของบ้านได้เลยค่ะ ส่วนของ terrace หรือชานระเบียงของบ้านนะคะ ส่วนนี้เนี่ยใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือจะใช้เป็นพื้นที่ปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แถมด้านข้างนะคะ เรายังดีไซน์เป็น courtyard ค่ะ ส่วนนี้เนี่ยช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนของห้องนอนของบ้านกันค่ะ ตรงตามทางเดินมาเรื่อยๆ จะเจอกับห้องนอนสองห้องติดกัน ขนาดกำลังดีค่ะซึ่งในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นห้องอ่านหนังสือ หรือห้องของเล่นสำหรับลูกเจ้าของบ้านค่ะ ตรงกลางจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องสำหรับห้องนอนทั้งสองห้องนี้ค่ะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยก็จะดีไซน์ด้วยโทนสีดำให้เข้ากับความเป็นสไตล์โมเดิร์นของบ้านหลังนี้เช่นกันค่ะ มาชมที่ห้องนอน Master Bedroom ของบ้านนี้กันค่ะ บอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยดีไซน์ไว้พิเศษมากๆเลยค่ะ โดยเราติดตั้งกระจกบานใหญ่ค่ะ ไว้ให้สามารถชมวิวหลังบ้านได้อย่างเต็มตา ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถชมวิวที่ courtyard ได้อีกด้วยนะคะ และห้องนี้ค่ะยังสามารถเชื่อมต่อออกไปยัง terrace ได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญห้องนี้เนี่ยมีห้องน้ำในตัวค่ะ สามารถใช้งานได้เป็นส่วนตัวได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังนี้ ที่ดูบ้านตั้งใจออกแบบและก่อสร้างให้กับคุณเอิร์ธคุณเจค่ะสำหรับใครที่อยากมีบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ดูบ้านได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เพราะเรื่องบ้านให้ดูบ้านดูแลค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับดูบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ